การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านลำเปา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3
ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่ให้พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูตนี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง มันเมื่อคือมันไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว ลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราพอเพียง เราไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย ก็พอเพียงนะ
โรงเรียนบ้านลำเปา ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลลำไพล อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 12 สภาพที่ตั้งของโรงเรียนมีลักษณะเป็นที่ราบ มีเนื้อที่ 17 ไร่ 3 งาน 66 ตารางวา อยู่ในเขตการปกครองท้องถิ่นของเทศบาลตำบลลำไพล เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนางสาวฐานิยาพรหมพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำเปา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน และนักเรียนจำนวน 212 คน โรงเรียนบ้านลำเปา มุ่งบริหารจัดการศึกษาด้วยหลักธรรมาภิบาล พัฒนาคุณภาพวิชาการตามมาตรฐาน ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้บริบทท้องถิ่น ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตน และนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนในสถานศึกษา และขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เช่น ชุมชน และสถานศึกษาอื่นๆ โดยชุมชนหรือหน่วยงานภายนอกเห็นคุณค่า ยอมรับ และให้ความร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาภายนอก
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระราชทานเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตบนทางสายกลางแก่ปวงชนชาวไทย โรงเรียนบ้านลำเปาพร้อมน้อมนำหลักปรัชญาดังกล่าว โดยจะนำเข้าสู่วิสัยทัศน์เพื่อจะเป็นเอกลักษณ์ ของโรงเรียนต่อไป
ครูมีความรู้ความเข้าใจ มีสื่อนวัตกรรมและอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ปฏิบัติตน ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ ใช้สื่อและนวัตกรรมจนเห็นผล สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา จนมีครูทุกระดับชั้น และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้จนเห็นผล มีครูแกนนำ นำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ จากการถอดบทเรียนของตน มาทำเป็นสื่อขยายผล สู่ภายนอกสถานศึกษาจนเห็นผล ครูมากกว่ากึ่งหนึ่ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนครูนำสื่อและนวัตกรรมที่พัฒนามาใช้ขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านลำเปาได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้และบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนบ้านลำเปา ได้ทำศูนย์การเรียนรู้ ให้ความรู้แก่นักเรียนที่หลากหลาย เช่น การเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงไก่ การปลูกผัก ซึ่งในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้จะนำโรงเรียนบ้านลำเปาสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนตลอดไป
โรงเรียนบ้านลำเปาได้นำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และลงมือปฏิบัติจริง สิ่งเหล่านี้โรงเรียนได้ร่วมมือกับนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน รวมทั้งสถานศึกษา ทำให้นักเรียนและทุกคนมีอุปนิสัย มีความพอเพียง ให้ยั่งยืนตลอดไป
นักเรียนแกนนำมีความรู้ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เกิดการเรียนรู้และปฏิบัติตนจนเห็นผล เห็นคุณค่าและเกิดการศรัทธา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในสถานศึกษา จนมีนักเรียนที่มีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียงเพิ่มขึ้น นักเรียนแกนนำมีการขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นกำลังหลักในการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษาและขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา
การที่พวกเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ทำให้พวกเรามีความรู้ความเข้าใจในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักประมาณตน มีเหตุผลในการทำงาน ลดปัญหาในด้านพฤติกรรมต่างๆ ทำให้พวกเรามีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตอยู่อย่างระมัดระวัง
เราเชื่อว่าสิ่งที่คุณครู พ่อแม่ ผู้นำชุมชนพยายามปลูกฝังให้เราเรียนรู้วิถีความพอเพียง เพื่อให้พวกเรารู้จักพึ่งพาตนเองได้และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังพฤติกรรม วิถีเศรษฐกิจพอเพียงให้กับพวกเรา พวกเราสืบสาน
คณะกรรมการสถานศึกษา รับรู้การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีความสนใจ มีส่วนร่วม เห็นคุณค่าและศรัทธา สนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา จนเห็นผล และสนับสนุนการขยายผลสู่ภายนอก จนเห็นผล
กับผมนายอิบราฮิมลิมและ ประธานคณะการศึกษา ขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านลำเปา หลักเศรษฐกิจพอเพียง เปรียบเสมือนกุญแจที่สำคัญในการดำรงชีวิต โรงเรียนบ้านลำเปาเรามีวิถีชีวิต และชีวิตของชุมชน วิธีการดำรงชีวิตร่วมกันจากชุมชนสู่โรงเรียน โรงเรียนบ้านลำเปาได้สร้างแหล่งอาหารร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง ในการปลูกผัก ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ โดยใช้โรงเรียนเป็นตัวเชื่อม สร้างเครือข่ายจากโรงเรียนสู่ชุมชน จากชุมชนสู่โรงเรียน กลายเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่ร่วมกันสร้างแหล่งอาหารในชุมชนให้กับโรงเรียนบ้านลำเปาของเรา
อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีผู้รับผิดชอบการใช้ ปรับปรุง ดูแลรักษาอาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงานโครงการ งบประมาณ และผู้รับผิดชอบในการปรับใช้อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมข้อมูลของสถานศึกษา และมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานกิจกรรมในสถานศึกษา และมีสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น สะอาด ร่มรื่น ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ชุมชน หรือหน่วยงานอื่นได้ใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนการดูแลศูนย์ และพัฒนาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่นมาดูงาน สามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการขอศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น โดยไม่กระทบภารกิจหลักของสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาแกนนำของเครือข่ายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง มีความสัมพันธ์อันดีและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้และรับการสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลสู่หน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านลำเปาจึงมีความพร้อมในการเป็นศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อการเรียนรู้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน มีความสัมพันธ์อันดีและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลสู่หน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านลำเปาจึงมีความพร้อมในการเป็นศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อการเรียนรู้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน